โอเคสวัสดีค่ะ กลับมาใน Morning Routine นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อันนี้หน้าเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยแล้วก็คือแบบเปียกฉ่ำมาก ฉ่ำมาก เสียงยังไม่ปรับเลยอะอันนี้เราก็จะบีบตัวแอมพูนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ เหมือนเดิมนะคะ pyunkangyul ไปดูมาแล้วแหละ search Google มามันบอกว่ามันอ่านว่า pyunkangyul อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่รู้อ่ะก็คือ เอาเป็นว่าเอาให้เข้าใจแล้วกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็วนใส่ฝ่ามือนิดหน่อย แล้วก็ฝ่าลงไปเลยบนหน้า ก็คอด้วยนะ คอด้วยนิดหน่อย นี่ค่ะ ว่าได้แหละ หน้าก็จะแบบมีความชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำขึ้นมานิดนึง ที่เหลือก็ หลังมือนะคะ ถ้าไม่พอก็บีบขึ้นมาอีกก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเท่านี้ประมาณนี้โอเคแหละ เออแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ pyunkangyul pyunkangyul Intensive Repair Cream นะคะ ตื่นแล้วก็อาบน้ำเลย ก็มาทาครีม ทำขึ้นมาประมาณนี้ แตะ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 กระจายมันก่อน ให้ทั่วๆ คือถ้าเป็นครีมอันอื่นนะคะ เราจะใช้วิธี warm บนมือ แต่ว่าด้วยความที่แอมพูตัวนี้มันจะมีความหนึบๆเล็กน้อย หลังที่มันแบบเซ็ตตัว เราก็เลยรู้สึกว่าการทำ อย่างเงี้ยดีกว่าใช้นิ้วมือ เอากระจกมาตั้งอะนะ ที่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนมองอีกทางหนึ่งอยู่ดีใช่ปะ เออเดี๋ยวเราค่อยหาทางปรับอีกทีนึง อันนี้เราทาแบบข้าม รอบตาไปเลยเพราะว่า รู้สึกว่ามัน ไม่มี eye cream อะ ยังไม่ได้ดูตัวที่ถูกใจนะคะ ก็เลยเอาไอครีมอันนี้แหละทาไปก่อน นี่มันตัวเดิม Eucerin เอส โอ เอส ดีนะ ดีมากเลยแหละ ถ้าไอเงินไอเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าคืออะไร ขออย่างเดียวให้ทา ทาหน่อยแล้วกัน ทาหน่อยก็จะดี กลับมาทาต่อนะคะ ไม่รู้มีเสียง พัดลมเข้าเปล่า อันนี้จะทากันแดดนะคะ มิซูมิ ทาสองข้อนิ้ว นี่ อันนี้จริงทาเยอะ มันต้องทาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้อยู่บ้านตลอดไม่ได้ออกไปโดนแดดอะไรก็เลยทาไปแบบ เออเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวอาศัยเอาทาซ้ำตอนกลางวันเอาค่ะ ถ้าจะออกไปข้างนอก อันนี้คือทาแค่แบบว่าให้มัน มีกันไปก่อน ช่วงหนึ่ง อยู่ในบ้านไง แล้วก็มีเปิดหน้าต่างนะแต่มันไม่มีแดดเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็ทาแบบ อันนี้เป็นกันแดด physical ล้วนนะคะ Mizumi สีฟ้าไม่ได้กันน้ำนะ อันนี้เราทาตาไปเลย ไม่แสบไม่อะไรนะ แต่บางคนก็อาจจะแสบก็ได้ แล้วจริงๆทาคอด้วยนะ ทาคอด้วยสองข้อนิ้วปื๊ด ขอทาน้อยๆเพราะมันจะหมดแล้วไม่ได้ซื้อ อ้าวยังหาหลอด ไอ้นี่ไม่เจอ ทาคอด้วยนะคะ ทาข้างหลังด้วย หู อะไรว่าไป อันนี้จริงๆคือทาน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะ แต่ว่าทาเท่านี้ไว้ก่อน ร้อนอะ ค่อยทาเพิ่มเอา ทาหูด้วย ถ้าออกไปข้างนอกคือเราก็จะทาเพิ่มนะคะ โควิดอะอยู่บ้านแล้วไม่ได้ออกไปไหน โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น routine morning routine แล้วก็จะหยุดไว้แค่นี้ก็แหละ skincare อะตอนเช้ากับตอนกลางคืนอะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่เพิ่มมาแค่กันแดดอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง อืม ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้เท่านี้ละกันค่ะ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งช่องด้านล่างให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย